กระหึ่มเอเชียทำญี่ปุ่นขนลุกซู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับชัชชุอร โมกศรีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราตอนนี้การันตีว่าเป็นของแท้ของจริงครับหลังทำผลงานพังงาดในวอลเลย์บอล เอส วี ลีกหญิงของญี่ปุ่นณปัจจุบันครับบุ๋มบิ๋มทำแต้มทะลุไปถึงสามร้อยสิบหกแต้มขึ้นมาเป็นท็อปห้าของนักกีฬาที่ทำแต้มเยอะที่สุดใน เอส วี ลีกหญิงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับงานนี้บอกได้เลยครับว่าชัชชุอรผลงานกระเดื่องน้ำมากๆนอกเหนือจากจะนำต้นสังกัดอย่างวิกตอริน่าฮิเมจิเกาะกลุ่มหัวตารางอย่างเหนียวแน่นผลงานส่วนตัวของชัชชุอรยังเป็นที่ประจักษ์ว่าเธอคือนักกีฬาที่แข็งแกร่งเบอร์ต้นๆของเอเชียกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ